เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe และแชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็กด Super Thanks ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile อีกครั้งนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นคนใหญ่คนโตอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคนระดับหัวหน้าด้วย แต่ก็น่าสงสารเขานะครับ แทบจะไม่มีใครในคิวทอสรู้จักเธอเลย และในวันนี้มันจะเป็นเรื่องราวของ Chidori Michiru หัวหน้าชมรมวิจัยศาสตร์นินจาของสถาบันเฮียคิยาโค เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวเธอกันเลยดีกว่านะครับ Chidori Michiru หรือว่ามิจิรุ มีอายุ 17 ปี เกิดวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ความสูงจะอยู่ที่ 153 เซนติเมตร อยู่ชั้นปีที่ 3 และดำรงตำแหน่งโฮคา เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเป็นหัวหน้าชมรมวิจัยศาสตร์นินจาแห่งสถาบันเฮียคิยาโค ผู้ให้เสียงพากย์ของเธอก็คือตัวคุณมิซุฮาชิคาวริ ผู้ฝากผลงานการพากย์ไว้อย่างมากมาย เช่น คุณมามิโทโมเอะจากสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะ หรือคุคิชิโนบุจากเคนชินอิมแพคตัวมิจิรุนั้นเป็นเด็กสาวที่มีรูปร่างเล็กมาก เธอผู้นี้ไว้ผมทรง twintail สีผมของมิจิรุนั้นจะเป็นสี two-tone โดยผมส่วนใหญ่นั้นจะเป็นสีขี้เถ้า แต่ส่วนปลายนั้นจะเป็นสีดำ ในส่วนของดวงตานั้นจะเป็นสีเหลืองทอง และก็มีการแต่งหน้าบริเวณดวงตาด้วยอายแชโดว์สีมาเจนตา สิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปสำหรับชมรมนี้ก็คือ ชมรมนี้เป็นชมรมที่รวบรวมเหล่าสรรพสัตว์เอาไว้ โดยอิสนะเป็นจิ้งจอกซึคุโยะคือกระต่าย ส่วนหัวหน้าอย่างมิจิรุนั้นก็คือทานุกิ มิจิรุนั้นมักจะถูกคนภายนอกมองว่าเป็นสาวคอสเพลย์มากกว่าโอตาคุนินจา ซึ่งตรงนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้พอใจสักเท่าไหร่ เพราะไม่ตรงกับสิ่งที่เธอต้องการเลย จิโดรินั้นเป็นเด็กสาวผู้ใฝ่ฝันอยากจะให้ศาสตร์นินจาเป็นที่รู้จักในคิวทอส เป็นโอตาคุนินจาตัวยงที่มีข้อมูลเกี่ยวกับนินจาทั้งหมดเก็บไว้ในหัวสมอง ไม่ว่าจะเป็นมังงะอนิเมะหรือภาพยนตร์ และยังเล่าเรื่องราวต่างๆเป็นฉากๆได้โดยไม่มีข้อผิดพลาดด้วย ทางด้านบุคลิก มิจิรุนั้นเป็นเด็กสาวที่ค่อนข้างซุกซน เธอมักจะทำอะไรเป็นเปิดสนองความจุนิเบียวของตัวเอง เป็นเด็กสาวที่มีความขี้ขลาด และเจ้าตัวพยายามเลี่ยงการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ถ้าให้พูดตรงไปกว่านั้นก็คือมิจิรุนั้นไม่อยากต่อสู้กับใครทั้งนั้น เว้นเสียแต่มันจะเป็นการกระทำที่ปกป้องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนินจาและรุ่นน้องที่แสนน่ารัก ท่านหัวหน้าชมรมวิจัยศาสตร์นินจาเป็นเด็กที่มีความสมาธิสั้นมาก ถ้าเกิดเธอเบนความสนใจไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว ผลก็คือเจ้าตัวจะลืมสิ่งที่ทำก่อนหน้าจนหมดสิ้น แน่นอนว่าการบ้านต่างๆ เจ้าหล่อนก็ลืมไปเช่นกัน ทางด้านเครื่องแต่งกายของมิจิรุนั้นจะเหมือนกับพวกรุ่นน้องเลย ก็คือจะมีการดัดแปลงตัวเครื่องแบบมาตรฐานของโรงเรียนเฮียคิยาโค โดยมีการตกแต่งให้เป็นเครื่องแต่งกายสไตล์นินจา เช่นมีผ้าพันคอที่มันอาจจะยาวเกินเหตุเพราะเธอเตี้ย เพิ่มเติมด้วยถุงแขนลายตาข่าย ซึ่งในส่วนของมิจิรุนั้นจะมีการเก็บดาบคาตานะไว้ที่เอวด้านหลังด้วย ก็แต่เก็บไว้ทำอีหยังละลูกไม่เคยเอามาใช้เลย มิจิรุนั้นเป็นเด็กสาวที่มีรูปร่างเล็กพอๆกับเด็กปีหนึ่งแต่เรื่องความสามารถด้านร่างกายก็นับว่าดี การต่อสู้เองก็ไม่ได้แย่แม้ว่าจะไม่ได้สูงเลิศเลออะไร แต่ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่นั้นมิจิรุจะเลือกถอยมากกว่า เนื่องจากนิสัยของมิจิรุนั้นมีความขี้ขลาดเป็นทุนเดิม ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เจ้าตัวพยายามจะเลี่ยงการต่อสู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่มันก็มี trigger ที่จะทำให้เธอลุกขึ้นมาสู้ได้เช่นเดียวกัน เช่น แรงผลักดันจากรุ่นน้องที่น่ารัก หรือการถูกเหยียบย่ำในสิ่งที่ตัวเธอรักต่อหน้าต่อตา Chidori Michiru มีศักยภาพทางด้านร่างกายที่สูง แม้ว่าเธอจะตัวเล็ก แต่เธอก็มีความเร็ว เพราะงั้นจึงสามารถใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ได้ โดยเฉพาะงานกีฬาที่เธอถูกส่งไปเป็นนักกีฬาด้วย แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวโดนตัดบทเนื่องจากท้องเสีย ซึ่งก็น่าสงสารน้องเขาอยู่นะครับ ตัวมิจิรุเป็นหัวหน้าชมรมวิจัยศาสตร์นินจา เพราะฉะนั้นจึงมีความสามารถทางด้านการเป็นนินจาสูงอย่างแน่นอน คิดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ แต่ว่าก็ไม่นี่ มิจิรุไม่ได้เชี่ยวชาญวิชานินจาขนาดนั้น ความสามารถในการซ่อนตัวก็ ดีพอๆกับอิซึนะแหละ หมายความว่ามันใช้งานไม่ได้เลยนะ และในส่วนการประสานอินของมิจิรุนั้น เธอทำแบบผิดๆถูกๆเรียกง่ายๆว่ามั่วนั่นแหละ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงรู้แล้วสินะว่ารัศมีของท่านหัวหน้าทานุกินั้นช่างสว่างไสวเหมือนแสงเทียนเค้กวันเกิดเสียเหลือเกิน เอาง่ายๆก็คือจืดจางนั่นแหละ งานอดิเรกของมิจิรุนั้นเราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นการคิดค้นวิชานินจาใหม่ๆ ซึ่งเน้นความสวยงาม แต่มันใช้งานจริงไม่ค่อยได้ แต่เจ้าตัวก็ภาคภูมิใจในสิ่งนั้นมากแล้วนะ ดังที่เราจะได้เห็นใน L2D ของเจ้าตัวนั่นแหละ ส่วนที่ถนัดยิ่งกว่าวิชานินจาก็วิชานินจาตัดต่อ ซึ่งก็คือการตัดต่อวิดีโอนั่นแหละ แถมอัปโหลดขึ้น YouTube ของ h e w a t o s อีกด้วย สรุปโดยรวมของมิจิรุก็ประมาณนี้แหละนะ ความสามารถทางด้านร่างกายดี ความสามารถทางด้านการบริหารแย่ ความสามารถในการเป็นผู้นำห่วย ความสามารถในการประสานอินไม่ได้ ความกล้าหาญไม่มี นับว่าเป็นหัวหน้าที่มี status ความเป็นหัวหน้าโคตรต่ำไม่แปลกเลยที่ความโดดเด่นของเจ้าตัวจะน้อยกว่ารุ่นน้องทั้งสองคน ที่บอกเลยว่าเด่นโคตรๆจะว่าไปอีความจืดจางเนี่ยมันเป็นวิชานินจาหรือเปล่านะ ถ้าใช่ถือว่าแม่งโคตร unique เลยนะ ที่สามารถทำให้ตัวตนของเธอเนี่ยจืดจางกว่ารุ่นน้องของตัวเองได้เนี่ย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัวมิจิรุ วันเกิดของมิจิรุก็คือ 22 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันนินจา เป็นวันเฉลิมฉลองโปรโมทวัฒนธรรมเกี่ยวกับนินจาของจังหวัดอิงะ โคงะ มิเอะ และชิเงะ โดยก่อตั้งโดยองค์กรที่ชื่อว่าสภานินจาแห่งญี่ปุ่น เรื่องราวความทรนงของหัวหน้าชมรมนินจา มิจิรุนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบสินค้าเกี่ยวกับนินจาอย่างมาก มากจนกระทั่งยอมอดข้าวอดขนมเพื่อให้ได้ครอบครองสิ่งที่เธอต้องการ อันนี้เด็กๆไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ตอนเด็กๆผมจะเคยทำแบบนี้บ้างก็เถอะ ทางด้านอาวุธประจำตัวของมิจิรุก็คือ Remington 870 Express บวก KAC Master Key ซึ่งเป็นการนำลูกซอง Remington รุ่นสั้นมาประกอบกับอุปกรณ์เสริมอย่าง KAC Master Key กระสุนที่ใช้กับอุปกรณ์รุ่นนี้มีทั้งแบบกะเอาตายและไม่เอาตาย อาวุธนี้ถูกจัดอยู่ในประเภทปืนลูกซองน้ำหนักเบา ซึ่งถูกออกแบบมาให้ถอดชิ้นส่วนบางอย่างได้ โดยสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมไปที่รางปืนได้ ซึ่งมันเคยเป็นยุทธภัณฑ์ที่ใช้งานในสงครามอิรัก ในส่วนของนามสกุลของมิจิรุนั้น หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันมาจากท่าไม้ตายพันปักษาของตัวละครหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คืออูจิวะซาสึเกะและก็ฮาตาเคะคาชิจากนินจาคาถานารูโตะนั่นเอง ซึ่งในเกมก็ยังมีการแซวเรื่องนารูโตะอีกพอสมควรที่ชัดเจนสุดก็คือซีรีส์คามาโบโกะวายุสลาตันที่ทั้งมิจิรุและสึคุโยะจังชอบ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนคงเดาออกอีกเช่นเคยว่ามันมาจากนินจาคาถานารูโตะภาควายุสลาตัน จิโดริเป็นหัวหน้าชมรมวิจัยศาสตร์นินจาซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่ได้เป็นชมรมอย่างเป็นทางการจนกว่าจะชำระหนี้ให้หมดเสียก่อน ซึ่งนั่นเป็นค่าเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างการไล่ล่าคนร้ายเพื่อช่วยเหลืออิบุกิในงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างเฮกิยาโคกับเคเฮนาถึงความชิหายโดยรวมมันจะมาจากอิโรฮะที่เอารถถังไล่กวดอีกฝั่งก็เถอะ แต่เจ้าตัวนั้นก็ได้ชิงกับเคเฮนาไปเรียบร้อยแล้ว แถมงานกีฬาสีก็ยังไม่มาอีกชิหายเลยคราวนี้ทางด้านความสัมพันธ์เนื่องจากชมรมนี้ไม่ใช่ชมรมอย่างเป็นทางการ คนที่รู้จักชมรมนี้มันจึงค่อนข้างน้อยและปฏิสัมพันธ์กับชมรมอื่นก็เลยน้อยตามไปด้วย ซึ่งส่วนใหญ่มันเลยเกี่ยวข้องกับสมาชิกของชมรมตัวเองซะมากกว่าเนาะสำหรับรุ่นน้องทั้งสองอย่างซึคุโยะและอิสนะ รุ่นน้องทั้งสองนั้นเป็นความภาคภูมิใจของจิโดริมิจิรุ เป็นคนสำคัญชนิดที่ว่าทำให้คนขี้ขลาดอย่างเธอกล้าเผชิญหน้ากับศัตรู ซึ่งทั้งอิสนะและซึคุโยะต่างรู้ดีว่ามิจิรุพยายามเพื่อชมรมนี้มากแค่ไหน พวกเธอเลยพยายามช่วยผลักดันท่านหัวหน้าอยู่เบื้องหลัง เพื่อที่สักวันชมรมแห่งนี้จะเป็นชมรมที่เหล่านักเรียนเฮกิยาโกรู้จัก และเพื่อวิถีนินจาของพวกเธอ จิโดริมิจิรุนั้นรู้ดีว่าตัวเธอไม่ใช่หัวหน้าที่ยิ่งใหญ่ ในแบบที่รุ่นน้องสามารถเอาไปอวดคนอื่นได้อย่างภาคภูมิ ความแข็งแกร่งก็อยู่ในระดับแค่พอใช้ได้เท่านั้น แถมในบางครั้งก็ทำอะไรแบบไร้หัวคิด ด้านการวางแผนก็ชอบวางแผนอะไรที่ไม่ค่อยเข้าท่า แต่รุ่นน้องที่น่ารักทั้งสองนั้นไม่เคยปริปากบ่นทั้งยังช่วยผลักดันตัวเธออีกด้วย แม้ว่านั่นจะเป็นการตัดสินใจที่แสนเอาแต่ใจของเธอคนเดียว และเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่มิจิรุภาคภูมิใจอย่างมาก น่าเสียดายที่รุ่นน้องทั้งสองนั้นดูจะเด่นเกินหน้าเกินตาหัวหน้าไปเสียแล้ว น่าสงสารเขานะครับ โดยเฉพาะซึคุโยจังนี่เด่นมาแต่ไกล แบบว่าบึ้มบึ้มคือเรือ ทางด้านความสัมพันธ์กับคาโฮะสำหรับมิจิรุการเข้าไปชมรมหยินยาง สิ่งที่เธอกลัวมากที่สุด ไม่ใช่หัวหน้าชมรมจอมเจ้าเล่ห์อย่างฮิยะ แต่เป็นจิ้งจอกสาวอย่างคาโฮะต่างหาก เธอรู้ดีว่าคูวาคามิคาโฮะนั้นเป็นรองหัวหน้าจอมเฮียบ การจะแอบเอาใบสมัครไปหย่อนให้มิยะเซ็นนั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้ ส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากตัวหัวหน้าอย่างฮิยะนั้นแทบจะไม่อยู่ในห้องชมรมยังไงล่ะ คาโฮะจัดว่าเป็นศัตรูที่มิจิรุแพ้ทางมากที่สุด นั่นเพราะว่าคาโฮะเป็นคนที่เข้มงวดเรื่องระเบียบมาก ส่วนมิจิรุก็เป็นพวกที่ชอบทำตามอารมณ์และก็ไม่มีระเบียบ และเมื่อเจอกันทีไรคาโฮะก็มักจะตำหนิเรื่องความผิดพลาดของมิจิรุจนเจ้าตัวตัวแตกในทันที แม้กระนั้นเจ้าตัวก็ยังมีความยุติธรรมและไม่ปิดโอกาสตราบเท่าที่มิจิรุยังทำตามระเบียบแล้วนะ จากบทพูดของมิจิรุบอกได้เลยว่าทั้งสองคนนี้รู้จักกันพอสมควรเลยทีเดียวละ ซึ่งประวัติของคาโฮะผมได้ทำเอาไว้แล้วรู้สึกจะอยู่ที่ EP ที่ 29 นี้เอง ภารกิจต่างๆของนินจาสาวจิโดริมิจิรุ เรื่องราวการใช้ชีวิตแบบสมถะสไตล์ชมรมวิจัยศาสตร์นินจา สถาบันเฮคิยาโกนั้นเป็นโรงเรียนที่มีงบประมาณจำนวนมาก ซึ่งมีการจัดสรรให้ทุกชมรมตามผลงาน ยกเว้นเสียแต่ชมรมหนึ่งเอาไว้ นั่นก็คือชมรมวิจัยศาสตร์นินจาของเรานั่นเอง นั่นไม่ได้หมายความว่าคาโฮะไม่มีความยุติธรรม แต่เพราะว่าชมรมนี้มันมีสถานะเป็นชมรมเถื่อนอยู่นั่นเอง เรื่องนี้มีผลให้พวกมิจิรุต้องอาศัยอาคารเรียนที่ไม่มีการใช้งาน มาเป็นห้องชมรมด้วยความเก่าของมันมันเลยทำให้หลังคารั่ว เมื่อฝนตกน้ำก็รั่วไปตามระเบียบ และเมื่อถึงฤดูหนาวกระจกกับกำแพงที่ไม่ได้ซ่อมนั้น มันก็กันลมหนาวที่พัดมาไม่ได้อีก ความผิดทั้งหมดนั้นก็เพราะมิจิรุไม่ยอมทำตามระเบียบในการเปิดชมรมนั่นแหละ ก่อนหน้านั้นการสมัครชมรมทำได้ง่ายๆเพียงแค่ยื่นเอกสารให้ครบทว่ากุวาคามิคาโฮนั้นได้ฝากบอกมาว่า เปิดชมรมในตอนนี้มีสิทธิพิเศษให้ชมรมวิจัยศาสตร์นินจาชมรมเดียวเท่านั้น โดยทางชมรมจำเป็นต้องชำระหนี้ 10 ล้าน โดยเดลล่างมองได้ทันที จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง เรื่องราวความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของท่านหัวหน้าชมรมวิจัยศาสตร์นินจา ชมรมวิจัยศาสตร์นินจานั้นเป็นชมรมเถื่อนที่ไม่ได้รับการรับรอง ช่วงแรกก็จะมีสมาชิกอยู่แค่ 2 คนเท่านั้น จนกระทั่งมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งก็คืออิซึนะจัง ชมรมนี้เป็นชมรมที่แทบจะไม่มีผู้ใดรู้จักเลย พอถึงแม้ว่าจะประกาศไปตรงๆว่าเป็นชมรมวิจัยศาสตร์นินจา นักเรียนทั่วไปของเฮียคิยาโคกเองก็ยังพากันขมวดคิ้วและก็พูดว่าอย่างวะที่โรงเรียนเรามีชมรมนี้ด้วยเหรอ และสาเหตุที่ทำให้ชมรมศาสตร์นินจานั้นไม่เป็นที่รู้จัก ถ้าให้พูดตรงๆก็คือเป็นความผิดพลาดจากการออกแบบใบสมัครสมาชิกชมรม ซึ่งคนทำมันก็คือท่านหัวหน้านี่แหละ ก็คุณพี่เล่นใส่รหัสลับไปในประกาศรับสมัครของชมรมนี่หว่า คนที่ไม่รู้วิธีการถอดรหัสลับ ไม่มีทางรู้หรอกว่าประกาศเนี้ยมันมีอยู่จริง แต่ตรงนี้นั้นน้องอิสนะสามารถถอดรหัสได้ถูก เลยรู้ว่ามันเป็นใบสมัครสมาชิกชมรมวิจัยศาสตร์นินจา และในปัจจุบันก็ยังคงเป็นชมรมที่แสนเร้นลับต่อไป จนกระทั่งอาจจะมีใครสักคนเดินหลงทางมานะ เรื่องราวของนินจาสาวผู้เป็นศัตรูตัวฉกาจเวลากินบะหมี่ถ้วย ด้วยความที่เซนเซมักจะงานยุ่งจนไม่มีเวลาไปหาของดีๆกิน เพราะงั้นตอนกลางวันที่แสนวุ่นวายสิ่งที่พึ่งพิงเพียงอย่างเดียวของเรา จึงหนีไม่พ้นบะหมี่ถ้วยนั่นเอง แต่เมื่อใดที่ราดน้ำร้อนแล้วมีคนมารบกวนให้เดาว่านั่นคือจิโดริมิจิรุอย่างแน่นอน ด้วยการพูดสไตล์อ้อมโลก เดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาทีนั้นบะหมี่ถ้วยผู้น่าสงสาร ท้ายสุดจะเป็นได้แค่บะหมี่ถ้วยอื่นๆที่กินไม่ได้โดยปริยาย จะว่าไปมันก็คล้ายๆเซเว่นแถวบ้านผมเลย รอตั้งนานก็ไม่มา เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนั่นแหละ โทรมาแล้ว อีหยังวะทำไมเป็นแบบนี้ตลอดเลย ในเนื้อเรื่องหลักนั้นจิโดริก็เหมือนกับนักเรียนเฮียคิยาโคซึ่งยังไม่มีบทบาทในปัจจุบัน ซึ่งเราจะเห็นบทบาทของพวกเธอในอีเวนต์เพียงอย่างเดียว จบลงแล้วสำหรับประวัติของจิโดริมิจิรุสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้สามารถสนับสนุนได้โดยการกดไลค์ Subscribe ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีอะไรอยากคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่สุภาพลงที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับข้างหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ